สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมาแนะนำวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ IVMarket นะคะสำหรับตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆจากทางโบรกเกอร์นะคะเพียงแค่เราทำการเปิดบัญชียืนยันตัวตนนะคะเราก็จะได้รับ100เหรียญ โบนัสฟรีไปให้ลองเทรดในระยะเวลา 14 วันนะคะแต่ก่อนนะคะที่เราจะได้รับนะคะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องทำการเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์กันก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ Puk Pik ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะเพื่อนๆกดจากลิงก์นั้นนะคะก็จะมาเจอหน้าต่างเหมือน ที่ Puk Pik กำลังแสดงในตอนนี้นะคะอันดับแรกเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆนะคะทำการกรอก เลือกภูมิภาคนะคะก็คือประเทศเรานะคะกรอกอีเมลนะคะกรอกรหัสผ่านนะคะกรอกเบอร์โทรนะคะแล้วก็ ข้ามตรงหมายเลขแนะนำนะคะแล้วก็กดไปที่ดำเนินการต่อนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากดที่ดำเนินการต่อนะคะเขาจะพาเรามาให้เลือกนะคะในส่วนของ การตั้งค่าโปรแกรม MT4 นะคะก็คือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีการซื้อขายนะคะก็ให้เราเลือกเลยนะคะก็คือเป็นสกุลเงิน USD นะคะแล้วเราก็ ใส่รหัสนะคะ ที่เราจะใช้ในการ ใช้งาน MT4 นะคะ กรอกรหัสอะไรก็ได้นะคะให้เหมือนกับ รหัสผ่านที่เราทำการสมัครมาเมื่อกี้ก็ได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็กดดำเนินการต่อ พอเรามาถึงตรงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เลือกนะคะทำตอบแบบสอบถามนะคะก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกตาม Puk Pik ได้นะคะระยะเวลานะคะอาจจะ 2-5 ปี หรือว่าแบบใครเป็นมือใหม่ก็เลือกน้อยกว่า1ปีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็กดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เรากรอกชื่อนะคะเราก็ทำการกรอกเลย เพศนะคะก็ เป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็ทำการอัปโหลดเอกสารนะคะเอกสารที่เราจะใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะก็คือใช้เพียงแค่บัตรประชาชนอัปโหลดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเท่านั้นนะคะก็ไปอัปโหลดกันเลยนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะคะในส่วนของ address นะคะก็ข้ามไปเนาะแล้วก็กดที่ข้าพเจ้ายืนยันนะคะแล้วก็กดดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อเท่านี้นะคะเราก็จะได้ในส่วนของ การเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ IV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอให้เจ้าหน้าที่นะคะทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอทุกอย่างผ่าน หมายเลขบัญชีของเราก็จะแสดงทางด้านล่างนี้นั่นเองนะคะแต่ระหว่างนี้ก็ต้องรอให้ทางระบบทำการอนุมัติก่อนนะคะประมาณ2ชั่วโมงเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการ เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ IVMarket ค่ะ